ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการ สุ่มตั๋ว <laughs> ที่ตัวเกมแจกมานะครับ คือเป็นตั๋ว Ranger ฟรีนะตัวตัวย่อยนะนะครับผม แต่พวกนี้ผมเดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังก็คลิปนี้ก็ประมาณ ร้อยสี่สิบตั๋วนะครับผม แต่ผมก็จะสุ่มแค่ร้อยตั๋วนะไปดูกันเลย ร้อยสิบร้อยร้อยกว่าตั๋วนะครับผมไป เดี๋ยวผมก็จะบอกด้วยว่าตัวไหนเล่นได้ตัวไหนเล่นไม่ได้สำหรับมือใหม่ที่เข้ามาดูที่ผมนะครับเผื่ออาจจะเป็นช่วยแบบ ช่วยน้องๆว่าตัวไหนควรเก็บไว้และตัวไหนควรย่อยนะครับ ย่อยครับ ย่อยฮะ ตัวนี้พอใช้ได้ นี่ก็ย่อยนี่ก็ย่อยอ่า ย่อยเกือบหมดทุกตัวเลยไป ย่อยครับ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  ย่อยได้หมดทุกตัวเหมือนกันนะครับมันจะมีแบบพวกดาวินชีอ่าดุริยางแล้วก็ โคนี่ เศรษฐีอะไรประมาณนี้ที่พอใช้ได้นะครับ สำหรับ ไอ ดี ใหม่ก็แนะนำให้สร้างช่วงนี้แถวๆนี้นะครับ รอคอลโบด้วย อ่ะสำหรับ ไอ ดี สองก็ได้แค่ประมาณนี้นะ ก็ไปดูกันที่ ไอ ดี ต่อไปเลยครับ ก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองที่จะสุ่มนั่นก็คือ ไอ ดี นี้นะครับมา ขอเช็คตัว โอเคได้ประมาณสามสิบห้าตัวนะ ทุก ไอ ดีละ สามสิบหกเลยเหรอ งั้นจัดไป อันนี้นี่ก็ยังไม่มีดาวินชีมั้งเออต้องการดาวินชี โอ้แมว ถ้าทุกคนได้ยินเสียงแมวก็ไม่ต้องแปลกใจนะแมวมันทะเลาะกันนะครับ ย่อยครับ ย่อยครับย่อยครับ ย่อยครับเก็บไว้ก่อนก็ได้ย่อยครับ ต่อ สุ่มผมรู้ไปว่าสุ่มครบสามครั้งมันจะมีตัวแจกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดีนะ สามครั้งนะครับ ย่อยครับ เก็บไว้ก็ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ เก็บไว้ดีมากๆเลยครับตัวนี้โอ้โห โหจระเข้บอกว่าตัว ตัวที่เคยติดเมตานะ โอ้โหถือว่าดวงนี้ ลงมาว่ะ อันนี้นี่มี มีจระเข้หรือยังนะเดี๋ยวค่อยเอาไปดู ย่อยครับ ย่อยครับย่อยครับ ย่อยครับย่อยครับย่อยย่อยหมดเลย ไปเรามาลุ้นต่อกันที่ ตู้ พิเศษนะครับ เป็นการสุ่มสามครั้งแล้วก็มันจะการันตีนะ ไป ขอให้ได้ ได้ดาวินชีอ่ะ เซนลี่จิ๋วมาโอเคงั้น เดี๋ยวขอเช็คดูอันนี้นี้ก่อนนะว่ามัน <laughs> มีจระเข้แล้วนี่หว่า นี่ แต่ยังไม่มีดาวินชีงั้นรอ สุ่มข้างหน้าครับไปไอ้นี่ต่อไป ก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่ สี่นะครับ ไปจัดไปโอ้สี่สิบตัว มานี่เยอะกว่าเพื่อนเลย อ๋อสำหรับตั๋วแล้วก็รูบี้ก็จะเก็บไว้สุ่มโคโลโบเดือนหน้านะครับผมก็ เดือนนี้ก็เป็นเดือนเดือนกิจกรรมนะก็ มาเล่นกันได้นะครับ ตั๋วของฟรีเยอะมาก ย่อยครับ เก็บไว้ครับเก็บไว้ ย่อยครับบ๊อบย่อยย่อย ย่อย ย่อย ย่อยครับ อืมเก็บไว้นะ ย่อย โอ้ เก็บไว้ครับ ย่อยย่อยนี่ก็ย่อยไป ไปลุ้นตัวสามสิบไป ย่อยฮะ ย่อยฮะโอ้ เก็บไว้ครับเก็บไว้ตัวนี้ใช้ดีตัวนี้ก็ใช้ดีนะ โอ้มีตัวใช้ดีสองตัวเลยฮะตัวนี้ สุดท้ายครับ ในนี้ต้องการ อืมถามว่าต้องการตัวอะไรอ่ะ ต้องการจระเข้แล้วก็ดุริยางค์ฮะ ย่อยครับ เก็บไว้ ย่อยย่อย ไม่ตัวตลกเก็บไว้แต่ดีนี้ผมมี ผมมีเจมแล้วดิ ไม่เป็นไรเก็บไว้ ถือว่า ได้ทางด้านของ ตัวอะไรมาไม่รู้ โอ้ยซันนี่หมักลุก ตอนนี้เป็นตัวกันดินที่ผมว่าดีน่าจะดีที่สุดณตอนนี้ที่เป็นธาตุธรรมดาน่าจะดีที่สุดละ ไหนมาผลประกอบการบ้าง โอเค <coughs> เอาไว้ <coughs> ก็จะมีประมาณนี้นะ ถ้านับอันนี้ด้วยก็จะเป็นอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะตัวที่สุ่มได้ก็ ก็ น่าใช้ประมาณนี้งั้นต่อ ไอ ดี สุดท้ายครับ ไอ ดี หลักไป มาก็มาต่อที่ดีไซน์แล้วนะครับผมก็ ก็ คลิปนี้อาจจะใช้เวลาตัดคลิปไม่นานนะ อาจจะเห็นคลิปแบบชุยๆหน่อย เพราะว่ามัน สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับอาจจะได้แบบพักผ่อนอะไรมานี้นะ ไปลุย ย่อยครับย่อยเก็บไว้ก็ได้ย่อยย่อยย่อย speedrun นะ ย่อยครับ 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 ย่อย ย่อย อ่ะสรุปว่าย่อยหมดเลยนะ ที่สุ่มมาคือย่อยหมดทุกตัวเลย ไม่มีตัวไหนใช้ได้เลย มาดูรอบสุดท้ายบ้าง ย่อย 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 อ่า ไม่มีตัวไหนใช้ได้เลย แต่ไอ้นี่หลังก็ไม่ได้สนอยู่นะ เพราะว่ามันมีตัวที่แบบโหดมากๆแล้ว เอามาก็เปลืองทีมแค่นั้นนะ มาทิ้งครับ แต่อันนี้นี่ต้องการอันนี้นะ มาฮอต มา อ่าซาเล่มาฮอตนะ ก็ เฮ้ย ล็อกอินครบสามวัน ห้าสิบรูบี้ฟรี Holy shit เจ็ดดาว โหสามชิ้นอะ ต้องมาเข้ามาล็อกอินครับ ผมบอกเลยต้องเข้ามารีบมาล็อกอินนะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายนะ ขอให้ทุกคนสุ่มได้ตัวที่ต้องการนะครับ บ๊ายบาย